รับรองไม่ไปไหน เพราะฉันเป็นคนติดแฟน
พี่วัดคะ เนตรอยากจะขอคุยอะไรด้วยหน่อยอะค่ะ วันนี้เนตรทำงานไม่รู้เรื่องเลยค่ะ เนตรรู้นะคะ ว่าเนตรเลว เนตรอยากจะขอโอกาส ได้ขอโทษคุณวุ้นในสิ่งที่เนตรทำผิดไป พี่วัด ช่วยนัดคุณวุ้นให้เนตรได้ไหมคะ
พี่ไม่รู้ พี่ไม่รับปากแล้วกันนะ เดี๋ยว ขอตัวก่อนนะครับ พี่จะรีบไปรับคุณวุ้น
คำก็วุ้น สองคำก็วุ้น นางวุ้น แกต้องเจอฉันแน่
ถึงแล้ว ขอบคุณคุณวัชรามากนะคะ ที่มาส่งวุ้นวันนี้ค่ะ เดี๋ยว คุณวัชราเชิญไปนั่งทานอะไรก่อนไหมคะ
ครับ คุณวุ้นครับ ไว้ว่างๆเราไปทำบุญกันไหมครับ
ได้ค่ะ ก็เดี๋ยวคุณวัดบอกวุ้นแล้วกันนะคะ ว่าจะไปเมื่อไหร่
ไม่
คุณวัดคะเราเข้าไปนั่งข้างในกันดีกว่าไหมคะ
ดีครับ
เอาเขินเขินเนาะ
ได้หรอ
ไปเที่ยวแต่กันมา
เหมยหัว
ฮะ
พี่ว่ามีอะไรเราไปนั่งคุยกันในรถดีกว่านะ ไป
ไม่ได้หรอมันบอก
พี่ว่ากระจกมันใสไปหน่อยนะเหมยหัวนะ
คิดอีหยังเนี่ยเนี่ย
นี่ถ้าเราได้แต่งงานกันเนี่ย พี่ว่าจะซื้อรถนี่เป็นเรือนหอจะติดฟิล์มมืด เราก็จะได้บรรยากาศ2 ต่อ 2แล้วก็ เราก็จะมีลูกด้วยกันสัก 4-5 คน แล้วก็ปล่อยลูกวิ่งเล่นข้างหลังเนี่ย
โอ้ยลูกคนหรือลูกหมานี่มาแล่นในรถ
รอนานไหมครับคุณเนตร
เพิ่งมาสักครู่เองค่ะ เอ๊ะ แล้ววันนี้เจนไม่มาด้วยเหรอคะ
อ๋อยายเจนติดธุระครับเลยมาไม่ได้ คุณเนตรดื่มเก่งนะครับ เดี๋ยวหมดแล้วเนี่ยผมเปิดให้ใหม่ ไม่ต้องกลัวเมานะครับ เดี๋ยวคืนนี้ ผมขับรถไปส่งที่บ้านเอง
เตรียมตัว ระวัง 1 2 3
ฮัลโหลค่ะเจ้านาย
คุณวุ้น คุณเข้ามาหาผมเดี๋ยวนี้เลยนะ
เดี๋ยวนี้เลยเหรอคะเจ้านาย เอาอย่างนี้ดีกว่าไหมคะเจ้านายเดี๋ยวให้วุ้นทานอาหารให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยววุ้นรีบไปหาเจ้านายทันทีเลยค่ะ
ไม่ได้ คุณต้องเข้ามาเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้อีกแล้วเหรอคะ โอเคค่ะเดี๋ยวรีบไปแล้วกันค่ะ ป๊าป๊ามาม่าคะวุ้นต้องขอออกไปทำงานก่อนแล้วกันนะคะเพราะว่าเจ้านายบอกว่ามีธุระด่วนนะคะ
เรียกกล่องไม่ได้เหรอ
ไม่ได้แล้วค่ะวุ้นไปนะคะ
เอาเหรอ เอ๊ะ มันเป็นเรื่องอะไรวะ มันถึงสำคัญขนาดเนี้ย โอ้ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันต้องไม่ใช่เรื่องแบบนั้นถ้ามันเป็นเรื่องแบบนั้นมันจะต้องเกิดเหตุการณ์ที่มันไม่ดีมันก็ไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น อ๋อ ยังไม่ใช่ใหญ่เลยว่าคิดไม่ออกว่ามันเรื่องอะไรวะ โอ้ คิดไม่ออกอีกแล้ว
อาสองร้อยสองขอร้องเลยว่าเอาอะไรฮะเอาให้แน่สักอย่างหนึ่งนะว่าทำอย่างนี้นะว่ากับลูกเนี่ยเส้นกระตุกหมดเลยนะ
เส้นกระตุกเลยมาเส้นกระตุกเลยอึกอึกอย่างนี้เลย
มันกระตุกเลยนะ
โอ้ขอโทษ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  ลืมไปอ่ะ ทางนั้น
เฮ้ยไม่มีสอง
เห็นไหม ผมเตือนคุณแล้วคุณวุ้น คราวนี้มีคนได้รับบาดเจ็บ จะเป็นจะตายยังไงก็ไม่รู้
วุ้นเสียใจจริงๆค่ะเจ้านาย ที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนะคะ
เสียใจแล้วได้อะไรขึ้นมา ถ้ามีคนตายขึ้นมาจริงๆอ่ะ บริษัทเราจะเสียชื่อเสียง เสียหายแค่ไหนคุณรู้ไหม
แต่เจ้านายคะ ทางเราก็กำลังดำเนินการอยู่นะคะเจ้านาย และที่สำคัญน่ะเราก็มีป้ายเตือนไว้ให้เขาแล้วนะคะเจ้านาย
ถึงยังไงเรื่องนี้ก็ไม่น่าเกิดขึ้น
เจ้านายครับ
อะไร
คือผมอยากจะทราบว่าพวกเรานี่จะติดคุกไหมครับ
ขออนุญาตครับผมมาขอสอบปากคำทีมวิศวกรของทางบริษัทครับ
นี่เฮียเดชยังไม่มาทำงานอีกเหรอ
ค่ะยังไม่มาเลยค่ะ
แล้วโทรตามยัง
ก็โทรไปแล้วค่ะแต่ไม่มีคนรับสาย
ก็ทำงานกันแบบนี้ หนังสือพวกเธอไม่เคยปิดเล่มทันสักเล่มเลย จริงเลยเนี่ย โทรตามทุกระยะเลยนะ แล้วเดี๋ยวรับสายแล้วก็ให้มาทำงานด่วนเลยแล้วถ้าเขามาถึงเนี่ยตามฉันด้วย
ค่ะ พอมาอยู่ได้คนจะหลับจะนอน ใครวะ หรอ เออ เออรู้แล้วรู้แล้ว เดี๋ยวจะรีบไปนะ เออแค่นี้นะ
ขอบคุณมากครับที่ให้ความร่วมมือ
ยินดีครับ
ส่วนคุณวุ้นผมอาจจะต้องขอรายละเอียดเพิ่มเติมและผมจะติดต่อกลับมาอีกครั้ง
ได้ค่ะ
ถ้างั้นผมขออนุญาตกลับก่อนครับ
เชิญครับ โอ้ คุณวุ้นครับ เดี๋ยวไปเยี่ยมคนเจ็บที่โรงพยาบาลผมหน่อยนะครับ
ได้ค่ะ